ครับหลังจากที่ผมได้สัมภาษณ์ My idol ของผมไปนะครับ ก็คือนักร้องท่านหนึ่งทำให้ผมได้ทราบว่าแรงบันดาลใจนั้น ผมได้สนใจในการฟังเพลงมากยิ่งขึ้น พอเวลาฟังเพลงแล้วจะทำให้ อยากจะร้องเพลงเพื่อสร้างรายได้ในอนาคตได้ด้วยครับ สิ่งที่ผมเรียนรู้จาก The Idol ก็ ทำให้ผมรู้ว่า บางครั้งสิ่งที่เราชอบการทำในสิ่งที่เราชอบบางทีถ้าเราตั้งใจจริงจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ไอเดียจาก The Idol ที่ทำให้เราไปใช้ใน The Project Zero Project นะครับก็ idol ของเราได้พูดถึงเรื่อง การ หารายได้หากำไรจากการที่เขามี passion ในการฟังเพลงครับ จึงทำให้เขาประสบความสำเร็จเพราะเขาตั้งใจในการทำสิ่งที่เขาชอบ ซึ่งก็ตรงกับ The Zero Project ของเราครับ
ครับ หลังจากที่ผมได้ฟังมาเหมือนกันนะครับ แรงบันดาลใจนะครับสำหรับผมนะครับ ชื่นชอบในเสียงเพลงตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็ชอบร้องเพลงครับ การเรียนรู้จากชีวิตไอดอลนะครับ การได้เรียนรู้ การได้ลองสิ่งใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็การได้พัฒนาตัวเองไปอีกขั้น มีความตั้งใจ และเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ไม่ทิ้งความฝันตนเองนะครับ ไอเดียจาก The Idol นะครับ ที่จะนำมาใช้ใน The Zero Project นะครับ ทำให้รู้จักการร้องเพลงว่าที่จริงแล้วเราชอบร้องเพลงจริงๆหรือไม่นะครับ แล้วก็นำสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ กลับมากลายมาเป็นงานอดิเรกนะครับ หาเงินเลี้ยงครอบครัวและตัวเองครับ ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ส่วนผมนะครับ แรงบันดาลใจก็คือสนใจการฟังเพลงยิ่งขึ้นแล้วก็ชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กครับผม ส่วนการเรียนรู้จากไอดอลคือการ ที่ทำ ที่ชอบนะครับ การทำในสิ่งที่ชอบมันก็สามารถนำไปสร้างรายได้กับตัวเองครับ อย่างที่สามโปรเจกต์เล็กๆจาก Zero Project ก็คือ เป็นการเปิดหมวกเพื่อสร้างรายได้เล็กๆน้อยๆครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็แรงบันดาลใจของผมนะครับ มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ชอบฟังเพลงหรือร้องเพลงนะครับทำในสิ่งที่ตัวเองรัก หรือ สิ่งที่ตัวเองชอบ อาจจะทำให้เกิดอาชีพในอนาคตได้ การเรียนรู้จากชีวิต The Idol นะครับ เรียนรู้จากการเอาสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือสิ่งที่ตัวเองรักไปทำรายได้หรือสร้างรายได้ครับ ไอเดียจาก The Idol ที่จะนำไปใช้ในการทำ The Zero Project ไอเดียเริ่มจากต้องรู้ว่าตัวเองชอบอะไรหรือ รักในการทำอะไร มันก็จะทำให้ทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นครับ
ครับผมแรงบันดาลใจนะครับก็คือ การที่เราได้ ใช้ในสิ่งที่เราชอบ ใช้ในสิ่งที่เราชอบและเราคิดว่าทำได้ดีที่สุดนะครับนำมาสร้างรายได้ เพื่อแบ่งเบาภาระในครอบครัวนะครับสองการเรียนรู้นะครับ จาก The Idol ก็คือ การที่เราได้เรียนรู้ตัวเองนะครับว่า เราชอบอะไรเราทำสิ่งไหนได้ดีที่สุด และเราสามารถนำสิ่งนั้นไปทำอะไรได้เพื่อให้เกิดเม็ดเงินขึ้นมานะครับ สามนะครับไอเดียจาก The Idol นะครับที่จะนำไปใช้ ในการทำ The Zero Project นะครับก็คือ เหมือนที่สองข้อก็คือ จะนำ สิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดีที่สุดนะครับ นำมาสร้าง เพื่อให้มันดีขึ้นและพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
แรงบันดาลใจ ของผมก็คือ การทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็ไปใช้ในการแข่งขันจนเกิดชัยชนะ แล้วก็ประสบความสำเร็จครับ ข้อสองการเรียนรู้จาก The Idol ก็คือ เขาเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งครับ แล้วก็ร้องเพลงเพราะมีความสามารถในการ ร้องเพลงไทยลูกทุ่งครับ ส่วนข้อที่สาม ไอเดียจาก The Idol ที่ไปใช้ในการกระทำในการทำ The Zero Project ก็คือ ทำให้ตัวเองใน การสร้างรายได้หารายได้ ในระหว่างที่ตัวเองกำลังศึกษาเล่าเรียน ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของพ่อและแม่ครับ แล้วก็ มีเงินไปเก็บใช้ในยามจำเป็นในยามที่ตัวเองเจ็บไข้ได้ป่วยครับ
ครับแล้วของผมนะครับหนึ่งนะครับได้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ตัวเองรักมากยิ่งขึ้นครับและสองครับได้เรียนรู้ทักษะ การใช้ passion มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับได้ไอเดียได้ รู้สิ่งที่ตัวเองชอบมากยิ่งขึ้นและสามารถนำ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ขอบคุณครับ